ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ พิจารณารับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน มุ่งมั่นส่งเสริมศักยภาพชาวบ้านในชุมชน ยกระดับคุณภาพสินค้าสู่มาตรฐานสากล นางวันเพ็ญมังศรีค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นางอธิตากลิ่นสุวรรณ อุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมคณะกรรมการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ณ ห้องประชุมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีค่ะก็มีการพิจารณารับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน มุ่งมั่นส่งเสริมศักยภาพของชาวบ้านในแต่ละชุมชน เพื่อที่จะยกระดับสินค้าชุมชนให้ได้มาตรฐาน การผลิตสู่มาตรฐานสากล เพื่อเพิ่มมูลค่าและช่วยสนับสนุนให้ผลิตภัณฑ์บางอย่าง สามารถต่อยอดได้ เพื่อจะได้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ที่สำคัญเป็นเครื่องยืนยันการันตีคุณภาพสินค้า พร้อมให้กำลังใจชุมชน ให้พยายามต่อไปและขอให้มุ่งมั่นปรับปรุง เพิ่มมาตรฐาน เพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการพิจารณามีทั้งผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก ที่สานเป็นกระเป๋า งานประดิษฐ์จากผ้าทำตุ๊กตาพวงกุญแจ ผลิตภัณฑ์เรซิน พวงกุญแจวานบูด้า การทำโมบายเปลือกหอย ผลิตภัณฑ์หอยสังลวดลายปิดทอง ผลไม้ทอดกรอบ หมอนประดิษฐ์รองคอ ซึ่งแต่ละผลิตภัณฑ์ค่ะก็เป็นไปตามมาตรฐาน ซึ่งจะช่วยเพิ่มมูลค่า สร้างอัตลักษณ์ พื้นถิ่นเพชรบุรี ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชน หลังจากนั้นค่ะทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะคะก็ได้มอบใบรับรองค่ะ ให้แสดงเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้ได้รับการรับรองนะคะ และแสดงถึงเครื่องหมายรับรอง การส่งเสริมด้านการตลาดของผลิตภัณฑ์ ให้เป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลาย และสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชน ทั้งในและต่างประเทศนะคะจำนวน 3 รายด้วยกันนะคะ รวม 5 ผลิตภัณฑ์ค่ะ